สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะคะทางใกล้ทางไกลต่างประเทศนะคะ ฝั่งพี่น้องสปป.ลาวที่ติดตาม คลิป ของพี่ใจอยู่นะคะเพื่อนจ๋า วันนี้พี่ใจจะพามาสรุป4นอยนะคะ4นอยชุดรวมแล้วก็แยกเด่นทุก นอยเนาะ ก่อนใจสรุปก็มาฟังคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าอายุ18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพื่อนจ๋า รับชมเพื่อความบันเทิงเพื่อความสนุกสนานก็ได้นะคะมาฝึก คิดตัวเลขกันค่ะว่าจะไปยังไงเนาะโอเคพี่ใจก็ให้เด่นที่2 8 4นะคะ8กับ3ก็เป็นพี่น้องกันต้องมาด้วยกันคู่กันตลอดนะคะเพื่อน ผลออกเฉพาะกิจนะคะเพื่อนจ๋าเฉพาะกิจก็7 2 9 9 9นะคะ29พี่ใจก็เจาะไม่ถึงนะคะเพื่อนแต่ว่าอยู่ในเด่น2ชุดรวมเนาะ ส่วน99ก็ไม่มีนะคะเลขเบิ้ล สำหรับ เด่นพิเศษนะคะก็ไม่มานะคะเพื่อนจ๋า ส่วนรอบพิเศษนะคะรอบพิเศษก็5 5 4 8 3นะคะเพื่อนๆจ๋า45มาในตัวกลับนะคะเพื่อนๆจ๋า45มาในตัวกลับเนาะแล้วก็83นะคะ83นะคะเพื่อนมาในชุดรวมเนาะ ส่วน เด่นก็ไม่มีนะคะเด่นเฉพาะรอบก็ รอบนี้ก็ผิดไปนะคะเพื่อนรอบปกติค่ะเพื่อนจ๋ารอบปกติผลที่ออก2 1 9 6 2นะคะ19 6 2 2 6ก็เจาะไม่ถึงนะคะเพื่อนๆแต่ว่า จะมาใน รูดนะคะเข้าทั้ง2ตัวเลยนะคะ ใจบอกแล้วว่าถ้า6มา9ก็ต้องมาพี่ใจถึงได้เขียนคู่กันตลอดนะคะเพื่อนจ๋า ถ้าใครหยิบ9ก็ได้นะคะก็ได้ไปนะคะหยิบทั้ง9ทั้ง6นะคะ ก็ได้2เด้งเนาะ ส่วนรอบ VIP ค่ะเพื่อนจ๋าผลที่ออก6 3 6นะคะ6 3 6 4 0 4 0มานะคะเพื่อนจ๋าแล้วก็มาในวิ่งรูดด้วยนะคะ ตัวเด่นเฉพาะรอบเนาะ ก็เข้าทั้งตัวชุดรวมแล้วก็วิ่งรูดนะคะ ส่วน36นะคะ3ก็จะมาในชุด มาในตัวเด่นที่ว่า ถ้าใครชอบ3ก็หยิบ3ถ้าใครชอบ8ก็หยิบ8จะมาใน ตัว คู่กันนะคะเพื่อนๆจ๋า เนาะ ถ้าเกิดใครเนี่ยถ้าที่ใจพี่ใจบอกว่าถ้าใครวาง3เนี่ยมันก็จะเป็น36ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ ก็ โอเคแต่เราไปต่อวันที่15กันเลยนะคะเพื่อนจ๋า วันที่15พี่ใจก็จะให้เด่นอยู่ที่7 8 9นะคะ8กับ3เหมือนเดิมค่ะ9กับ6เหมือนเดิมนะคะมาด้วยกันเนาะแล้วก็ ตัวเด่นพี่ใจวางให้นะคะตัวเด่นแต่ละอันนี้คือในชุดรวมนะคะเพื่อนในชุดรวมที่ว่าจัดเป็นคู่ให้เนาะแล้วก็มาเปรียบเทียบกับ แยกเด่นเฉพาะรอบอันนี้เน้นวิ่งรูดเนาะ อันนี้วิ่งอันนี้เน้นรูดนะคะเพื่อนจ๋า อันนี้พี่ใจจะเขียนมาจะว่าเน้นรูดนะคะฝั่งนี้ก็คือ รูดนะคะปลอดภัยนะคะเพื่อนๆเพราะว่าบางทีเราจับคู่แล้วก็อาจจับไม่ถึงอาจจับไม่ถูกนะคะถ้ารูดนี่คือเราได้แน่นอนนะคะเข้ามาทั้งหมดเลยนะคะ เขาจะมาหมดมาบนมาล่างก็ ถ้าเกิดว่าโชคดีนะคะถ้าเกิดโชคดีก็คือเด่นบนเด่นล่างอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมาคู่แล้วก็จะโชคดีเท่ากับว่าได้2เด้งเนาะรอบนั้นนะคะเพื่อนจ๋า ก็โอเคสำหรับคลิปนี้พี่ใจก็ขอกำลังใจนะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจนะคะเพื่อจะได้ทำคลิป ดีๆออกมาให้พี่น้องได้ชมต่อไปนะคะขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ปราศจากโรคภัยแล้วก็มีโชคมีลาภกับพี่ใจทุกวันทุกวันแล้วก็ตลอดไปนะคะสวัสดีค่ะ